เอาละจ้า ครัวอีเป็ดเปิดแล้วค่ะพี่ นะคะ วันนี้ลูกค้าสั่งออเดอร์นะคะ ถามว่าร้านเป็ดมีแต่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเหรอ มีอะไรที่มันเกี่ยวกับเป็ดนะ และเมนูเรายังไม่มี หนูก็เลยพี่อย่าเพิ่งโม้เดี๋ยวหนูรีบทำก่อนเด้อเดี๋ยวลูกค้ารอนะ เราก็เลยบอกเขาว่าอ่ะพี่หนูมีต้มแซ่บมา เรามาทำต้มแซ่บให้ลูกค้ากัน ต้มแซ่บเป็ดปะ ลุยอ่ะนะ เวลาลูกค้าเข้าอย่างนี้นะพี่เราก็ เอ่อ ต้องมีความว่องไว นะคะในการทำอันดับแรกต้มน้ำนะและอีกอันหนึ่งเราก็ต้องตั้งไฟอย่างนี้เพื่อความว่องไวเลยพี่จุดแก๊สก่อนนะ แล้วก็ แล้วก่อนนะ ไอ้นั่นนะไอ้น้ำไปให้ก่อนเลย โอเคโอเค ไหวไหมไม่ไหวหนูเดินเอง นี่ระหว่างนั้นเราก็คั่วพริก นะพี่ นี่แหละนะ เช้าเช้านะเราจะมาทำเหมือนตอนที่เราทำคลิปให้ เอฟ ซี ดูไม่ได้นะพี่นะ เตามีสองเตาเราต้องทำในพร้อมกันเดี๋ยวขอคั่วพริกก่อนเด้อนี่ระหว่างคั่วพริกนะพี่เราก็ต้องมาจัดการนี่ หอม นะหอมใหญ่ หั่น มะเขือเทศหั่นนะ เราก็จะตั้งเตาทิ้งไว้ นี่หันมาดูนะเนี่ยเวลาพี่นัทเข้าครัวก็จะเป็นอย่างนี้นะพี่นะ เพราะ มันต้องไวนะ ในการทำกับข้าวนะนี่จะให้เห็นความวุ่นวายนะแต่ลูกค้าบอกรอได้พี่ใจเย็นๆนะ คั่วพริกนะ ปล่อยทิ้งไว้ได้นะแล้วก็มาหั่นอันนี้นะ น้ำเดือดเราก็ใส่นู่น นี่พริกเราก็เสร็จนะพี่นะน้ำเราก็เดือดนะคะเราก็ใส่เป็ดลงไป <coughs> ชุนพริกนะ เรา นะอืม เป็ดส่วนนี้เป็นเนื้อเอ่อเนื้อเป็ดที่ นะ ยุ่ยง่ายนะไป เสร็จแล้วพี่พริกก็เสร็จแล้วใช่ไหมนี่เรามีเครื่องทุ่นแรงนะคะของเรานะพี่นะ ในการอันนี้เป็นพริกสดนะ อันนี้เป็นเครื่องทุ่นแรงของพี่นัทเออลูกค้าบอกไม่รีบแต่เร็วหน่อยก็ดีนะอันนี้คือเครื่องทุ่นแรงอ้าวแบตหมดติ อ๋อไม่หมดนี่ นะ เป็นที่บดนะอันเล็กๆนะคะพี่ บดพริกสดนะเครื่องทุ่นแรงในการเปิดร้านของเราไปลุยเราจะทำกินเองหรือเราจะทำให้ลูกค้าก็แล้วแต่นะ นี่พริกเสร็จไปแล้วใช่ไหมเราก็พิถีพิถันเหมือนเดิมเพราะว่าเพื่อนกินอย่างอื่นนะด้วยนะ ไทยอุดรไปส่งก๋วยเตี๋ยวแล้วนะ อันนี้ คือ อาหารเสริมของเพื่อนนะคะพี่ๆนี่คือต้มเป็ดนะ เรา จำไว้นะ เราจะไม่ใส่ตะไคร้เพราะมันไม่ใช่ต้มยำนะคะพี่ นะมันเป็นเหมือนต้มแซ่บนะคะเราก็จะใส่ ได้สักพักหนึ่งแล้วหอมใหญ่ไปเลยจ้า มะเขือเทศจ้า เคจ้านี่ ต้มแซ่บพี่นัทจะหน้าตาเป็นอย่างนี้จะไม่ใส่ตะไคร้หรือไม่ใส่เครื่องต้มยำเพราะว่ามันคือต้มแซ่บนะ เคี่ยวไปสักพักเด้อ ไปพี่นัทจะรีบไปช่วยไทยอุดรก่อนเด้อพี่อันนี้เราก็วางไว้ทิ้งไว้อย่างนี้ได้นะคะพี่นะคะเดี๋ยวหนูออกไปช่วยไทยอุดรเสิร์ฟก่อนเด้อนะคะพี่เดี๋ยวถ้าว่างยังไงเดี๋ยวจะมาลงคลิปตอนเสร็จให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะนะบ่มีเวลาแล้วบ่มีเวลาแล้วเดี๋ยวลูกค้ารอนะจ๊ะขอบคุณพี่ๆมากทุกคนที่ชมคลิปให้พี่นัทนะจ๊ะไปแล้วขอไปช่วยไทยอุดรก่อนนางไม่ไหว